สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา pre-order นิดหนึ่งนะต้องบอกว่า pre-order นะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ เราไม่ใช่ ผู้จัดจำหน่ายผู้ผู้จัดจำหน่ายโดยตรง แต่เราคือผู้ใช้งานนะครับเราคือผู้ใช้งาน วันนี้ก็จะเป็นหัวกวนยานะครับหัวกวนยาต้องบอกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเท้าความนิดนึงนะครับต้องบอกว่าสินค้าสินนี้อันนี้ชิ้นนี้เรา pre-order นะครับ สินค้าชิ้นนี้เราเป็นสินค้า pre-order คุณจะเห็นอยู่ สามสี่ ตัวอยู่ในนี้นะที่ที่เราใช้จริงนะครับ เอ่อผมจะเท้าความงี้นะครับ ก่อนหน้านี้สักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผม ผมได้ไปดูงานที่เกษตรมานะครับแล้วก็ได้ไปเห็นสินค้าตัวหนึ่ง เราเป็นผู้ใช้นะครับไปเห็นมานะครับผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมันเจ๋งมากเลยนะ แล้วประจวบเหมาะกับนะที่ผมไปที่ร้านเคมีเกษตรที่แถวสวนนะครับ แล้วก็ไปคุยกันตอนผมซื้อยาไปพ่นทุเรียนเนาะ เขาก็บอกเนี่ยผมเนี่ยใช้อย่างเงี้ยไม่ work เลยเนี่ยผมก็เลยผมใช้ไม้กวนเพราะใช้หัวแบบอย่างเงี้ยไม่ work เพราะเราเราอะใช้น้ำเยอะ เราผสมทีสองร้อยลิตร หนึ่งพัน ลิตรนะครับในการพ่นยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอย่างเงี้ยไม่ work เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมเอาชุดนี้ออกไปก่อนนะครับเนี่ยถ้าทุกท่านเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ทุกท่านเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับทุกท่านก็เห็นหัวกวนยาแบบนี้นะผมก็ซื้อมานะไม่ว่าจะเป็นหัวใบเหล็กเนี้ย เนี่ยยังเป็นสนิมอยู่เลยนะว่าผมผมก็ใช้งานจริงๆแล้วก็เป็นหัวที่มันเป็นพลาสติกแบบเนี้ยนะครับ ก็ เราเห็นโฆษณานะเราก็ลองดูนะ แล้วก็พอดีมีเพื่อนสมาชิกที่เป็นก๊วนเดียวกันก็บอกจะลองมาใช้ผมบอกว่าไม่ต้องใช้หรอก ไม่ work ไม่ work เพราะว่าเราใช้เยอะเราใช้เยอะนะครับเมื่อเราใช้เยอะเนี่ย น้ำน้ำพันลิตรมันกวนไม่ไหว หรือว่าคุณใช้ถังเล็กๆก็ได้คือเบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้เป็นพวกหัวพ่นยาเป็นว่าจะเป็นมอเตอร์ หรือเป็น เป็นเครื่องยนต์นะครับที่เป็นแบบหัวพ่นยานะครับเป็นเครื่องพ่นยาที่แบบชาวสวนใช้เนาะ ใช้แบบเนี้ย นะครับไม่ work นะครับ เบื้องต้นแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะมีการช้าๆเนาะด้วยการทำงานของเรามันเราพ่นทีหลาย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 สิบไร่นะครับ การกวนยาแต่ละทีมันช้าแล้วก็ความเข้ากันของยามันน้อย นะ บางท่านก็ใช้มีไฟฟ้าก็ใช้แบบหยอดตู้ปลานะครับแต่แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมก็มาใช้หัวหัวแบบเนี้ยที่เราใส่กับสายพ่นยาเนอะ แล้วก็จิ้มแล้วก็จิ้มไปในถังนะครับแล้วก็ต่อไม้อีกทีหนึ่งเพราะต่อไม้เนี่ย มันก็ใช้ได้ดีนะระดับหนึ่งนะครับแต่ นึกออกใช่ไหมครับว่าหัวพ่นยาเราจะมีหลายหัวนะเมื่อเปิดตัวนี้เข้าไปด้วยปื๊ดเนี่ยแล้วก็พ่นยาเนี่ยปลายสายอีกข้างหนึ่งมันมันเบา มันเบา มันเบาปุ๊บเมื่อเมื่อพ่นยามันเบาเนี่ยมันเท่ากับว่าเราเปิดได้แค่ครั้งเดียวในการที่ผสมยา แต่เราไม่สามารถที่จะเปิดมันได้ตลอดเวลา เพราะว่าการพ่นยามันทำให้ยาปลายสายเนี่ยที่เราพ่นไปกับต้นทุเรียนมันเบา อันนี้ผมใครเข้ามาดูก็ดูเรื่องของการพ่นยานะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ก็เอามาใช้ได้สักประมาณสักพักหนึ่ง ก็จะรู้ถึงของว่าปัญหา เพราะว่าผมก็กำลังหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อยู่ ตอนนี้คือหัวพ่นยาหาเคมีเกษตรหาทั่วไปนะครับ ก็อย่างเงี้ย ก็แรงดีแต่ เปิดพร้อมกับหัวพ่นยาไม่ได้ เวลาอยู่ในถังไม่ work นะครับ อย่างนี้ กำลังของหัวพ่นยาก็เบาด้วย แล้วก็กวนยาไม่ได้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้ผมให้ดู ก็และอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นกวนไม้ก็ดีแต่ก็ช้า อันนี้ผมไปเห็นตัวมาตัวหนึ่งก็ไปคุยกับที่ร้านยามานะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยผมไปเห็นตัว ก็บอกเนี่ยมีตัวหนึ่ง ASABA ก็คุยกัน ผมก็บอกพี่สั่งมาให้ผมหน่อย พี่สั่งมาให้ผมหน่อย ผมจะลองใช้ อันนี้คือตัวที่สองที่ผมจะใช้แล้วนะ ตัวแรกผมใช้ไปแล้ว ผมมีถ่ายคลิปวิดีโอตอนผสมยา นี่นะครับ ของเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอสัญญาณนิดหนึ่ง ของเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เป็นหัวเจ็ตนะครับ ใช้ไม่ได้ต่อกับไฟฟ้านะครับ ต่อกับหัวพ่นยา นี่หัวพ่นยาแบบนี้ ให้ดูมันมีคู่มือให้ ต่อตรงทางส่งเลยนะครับ ต่อตรงทางส่งเลย เนี่ย ASABA นี่ made in Japan นะครับ แบรนด์นี้เขามียี่ห้ออยู่แล้ว แบรนด์นี้เขามียี่ห้ออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสินค้าที่หายาก ผมก็เลยมองว่าถ้ามันดี แล้วเรามีช่องทางที่จะจัดจำหน่าย ต้องบอกว่าเขาขายตัว ราคาพร้อมส่งนะครับ ตัวละ แปดร้อยห้าสิบ บาท เขาขายตัวเนี้ย ราคาพร้อมส่งเนี่ย ตัวเนี้ย แปดร้อยห้าสิบ บาท นี่คือราคาตลาดเลย แต่ผมบอกเลยว่าผมโพสต์ไปแล้วผมจะขาย หนึ่งพัน บาท ราคาพร้อมส่ง เดี๋ยวจะมีค่าแพ็คค่าดำเนินการที่เราจะไป pre-order ให้ เราจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ จากราคาที่เขาขายในตลาดที่ แปดร้อยห้าสิบ เราจะขาย หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่สนใจ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้นะครับ หาซื้อยากจริง หาซื้อยากจริงนะครับ ก็เปิดมาผมแกะไปแล้ว ผมเปิดมาอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นหัวอย่างนี้ นี่กล่องแบบนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือให้แบบนี้แหละ เขาจะมีหัวอยู่สองแบบนี้นะครับ เป็นหัว เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ เป็นเหล็กอย่างดี แต่นี้เราต้องมาประกอบเพิ่มนิดหน่อยนะครับ มันจะมีรูด้านข้างเงี้ยนะ รูด้านข้างแบบนี้ที่แบบมันจะดูดเวลาหัวมันฉีดเข้าไปนะ มันจะดึงน้ำไปด้วยปลื้ดเนี่ยเข้าไปในรูเนี้ยนะครับ เพื่อทำให้มันเพิ่มแรงดันแรงส่งเข้าไปนะครับ แรงส่งเข้าไป อ่ะน้องมาถือกล้องให้พี่หน่อยแล้ว เดี๋ยวผมให้น้องช่วยถือกล้องให้ผมนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบสองมือให้ทุกท่านดู นะครับ ก็ชิ้นส่วนในนี้ ชิ้นส่วนในนี้ก็จะมี มีแบบเนี้ย อันนี้คือเขาก็คือต่อกับ ทางดูดของเรา เอ้ยทางสายส่งของเรานะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุด ของเขาสัญญาณขาด สัญญาณขาดนะครับ นี่นะผมแกะเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมทางนี้มายืนทางนี้ อ่า เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ พอดีน้องไม่มีสัญญาณ อ่า ผมให้ดูบนมือ เอามาใกล้ๆแบบนี้ ที่ที่ที่มันจะให้เลือกนะครับก็คือมี หัวแบบ พ่นยาสองร้อยกับพ่นยา สองร้อยลิตรกับพ่นยา หนึ่งพัน ลิตรหัวไม่เท่ากัน เห็นไหมตัวเนี้ยตรงมือผมข้างซ้ายเนี่ยหัวพันลิตร ตัวเนี้ยสำหรับหัวน้ำสองร้อยลิตร นะครับ ถ้าผมใช้พันลิตรผมปกติผมใช้พันลิตรอยู่ละ นะครับผมก็หย่อนครั้งที่แล้วนะครับผมก็ใช้อย่างนี้ลองดู หย่อนเข้าไปเนาะ หย่อนเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็กดแล้วก็เขาจะมียางให้ คุณก็ใส่ยางนะครับยางเงี้ยแล้วคุณก็ช่วยกดนิดนึง ช่วยกดนิดนึงนะครับช่วยกดไงก็ได้ไปหาตัวช่วยกดนะครับ ให้มันลงไปข้างล่างให้มันลงไปนะครับ ให้มันลงไป ตรงนี้มันจะฝืดนิดนึงนะครับ ให้มันลงไปกดให้มันไปกดตัว ตัวที่เราใส่นะครับ อย่างเนี้ย นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับหมุนไข อันนี้ก็คือผมใส่ที่หัวพันลิตรนะ หัวกวนยาพันลิตรนะครับ ก็เสร็จละก็เสร็จละนะครับแล้วเราก็เขามีแถมมาให้ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อันนี้นี่ผมบอกเลยนะครับว่ามันดีมากสำหรับคนที่กำลังหา หัวกวนยานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้เนี่ยผมก็มองว่าถ้ามันดี เราควรบอกบอกกล่าวบอกกล่าวกับเพื่อนสมาชิกที่ ที่สนใจและสั่งซื้อนะครับแบบเนี้ยแล้วก็ไขเข้าไป ไขเข้าไปแบบเนี้ยนะ แล้วคุณก็เอาสายต่อยาคุณมาใส่ มันก็จะอยู่ท่านี้มันอยู่ท่านี้ เวลาคุณใส่ปนเอ่อพ่นยาเนี่ยครับเดี๋ยวใกล้ๆคุณใส่ตรงทางดูดไอ้ทางส่งนะครับ ไม่ได้ใส่ทางดูดคุณใส่ทางส่งข้างหนึ่ง แล้วก็มันก็จะกวนยาในลักษณะนี้พ่นยาดูดปื๊ดกวนอยู่ในถังเลยกวนอยู่ในถังเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีที่ผมเทสแล้วนะ ข้อดีที่ผมใช้จริงๆนะก็คือ คุณเปิดได้ในถังตลอดเวลาเลยถ้ามันแรงไปคุณก็หลีหลีตรงเนี้ยนะครับ แต่ปลายสายที่คุณพ่นยาน่ะ แรงดันไม่ตก ปลายสายอีกเส้นหนึ่งที่คุณเอาไปพ่นต้นไม้เนี่ยพ่นต้นทุเรียนเนี่ยแรงดันไม่ตก เพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่เราผสมเนี่ยมันจะไม่นอนก้น มันจะไม่นอนก้นนะครับผมลองแล้วก็ดูตามที่คู่มือเขาบอกนะครับเนี่ยสายพ่นยา ต่ออีกข้างหนึ่งของปั๊มนะครับ เนี่ยนะ ก็ใช้คำว่า work มาก work มากนะครับ คืออันนี้คู่มืออย่างนี้เลยคุณก็ลอง capture ดูแล้วกันนะคุณ capture ดูแล้วกันนะถ้าคุณสนใจ ตอนนี้ASABA นะครับ Made in Japan นี่ผมมาบอกของดีๆ ต้องบอกว่า ผมขายเนี่ยผมไม่นี่นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าราคาตลาดที่ผมซื้อมานี่คือแปดร้อยห้าสิบบาท เนี่ยผมซื้อชุดนี้มานี่ผมคือมันเป็นของนำเข้า แล้วหัวถ้าคุณจะใส่หัวสองร้อยคุณเก็บไว้คุณจะเอาไปใส่ถังสองร้อยได้เพราะนั้นคุณถ้าใช้ถังเล็กคุณใช้ได้ อันนี้ผมเท่ากับผันถังพันลิตรผมก็มีสาย สายชุดหนึ่งก็ไปต่อเข้านะครับเนี่ยมันจะเป็นหัวอย่างนี้ เวลาน้ำมันเข้ามันน้ำมันพ่นเข้าไปใช่ไหม มันมีโพรงอยู่ตรงนี้ สองข้างนะครับ มันจะดูดเข้าไปด้วยปื๊ดเข้าไปด้วยมันจะดูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดพ่นไปด้วยดูดไปด้วย น้ำจะพุ่งปี๊ดออกมาอย่างนี้เลย คือมันตรงนี้มันทำให้แรงดันไม่ตก ตรงนี้มันทำให้แรงดันไม่ตกนะครับ สินค้าเป็นสินค้าเกรด Made in Japan ASABA นะครับ เกรด Made in Japan นะครับสินค้ามีน้ำหนัก สินค้ามีน้ำหนักนะครับแล้วก็ดี ผมใช้มาแล้วพ่นไปแล้วต้องบอกว่ารอบที่แล้ว ใช้ดีเพราะว่าผมพ่นทีเนี่ยผมพ่นสามสิบไร่สี่สิบไร่นะ ตัวยาที่เราพ่น คือปกติเนี่ยเราจะกวนยานานใช่ไหมครับ เมื่อเรากวนยานานเนี่ย เวลาทำงานของเราที่มีต่อลูกน้องอ่ะหรือทีมงานที่เราต้องพ่นเนี่ยเราเสียค่าชั่วโมงนะ เราเสียค่าชั่วโมงไปปุ๊บ เมื่อนี้มันเร็วก็เราใส่ยาแล้วกลเลยปื้อใส่ยาตามสูตรเลยปื้อผสมตวงเรียบร้อยมันก็เป่าปู๊ดอย่างนี้เลยครับมันก็กวนไปเรื่อยแล้วก็ใส่ไปเรื่อยแล้วก็สักพักก็เข้ากันลงถึงก้นหลุมมันก็จะเข้ากันดีนะครับก้นก้นถังนะครับ ที่มันดูดเข้ามาได้อย่างเงี้ยนะแต่ถ้ายาตัวไหนของพี่ที่เป็นยาที่เป็นก้อนแข็งๆมากๆเนี่ยใช้เวลานิดนึง เนี่ยเขาแบบมีข้อระวังอยู่เขาเคยคุยกับผมอยู่นะครับเนี่ย สัญญาณมาไหมถ้าหูฉี่อุดตันจากคราบแห้งโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้นะครับ ก็ มันมีข้อมูลนิดนึงนะถ้าของคุณมันเป็นยาที่มันไม่สามารถทาง ทางดูดทางส่งของคุณมันดูดเข้าไปได้เนี่ย มันก็จะไม่เป่าบางครั้งมันก็แข็งแต่ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากกับยาที่เราใช้ ชุดนี้ราคา pre-order นะผมใช้คำว่า pre-order นะครับเพราะผมต้องไปซื้อเขาเหมือนกันแหละ เพราะเพื่อผมไปซื้อเขาเนี่ย ราคาปกติมันอยู่ที่ แปดร้อย แปดร้อยเวลาเขาส่งนะครับราคาพร้อมส่งเขาคือราคามาตรฐานราคามาตรฐานทั่วไปคือแปดร้อยห้าสิบผมบอกได้เลยราคาตลาด เพราะเป็นสินค้านำเข้า ผมขายพันหนึ่ง pre-order ด้วย เดี๋ยวเราจัดหาจัดส่งให้ ถ้าเพื่อนสมาชิกกำลังมองหาเครื่องกวนยาที่มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือเจ็ตเป็นหัวเจ็ตเลยนะ แล้วพ่นยากำลังไม่ตก ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ ครั้งนี้นี่ผม ขายในสินค้าที่ผมบอกเลยผมก็ต้องไปคุยกับร้านยาแล้วก็เอ้ยไปร้านที่เคมีภัณฑ์ที่แล้วให้เขาสั่งซื้อมาให้ผมก็เอาตังค์ที่เพื่อนสมาชิก pre-order ไปจ่าย ผมคิดค่าดำเนินการแค่ร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนสมาชิกก็จะได้สินค้าแบบนี้แบบที่เราใช้จริงๆเราใช้จริงๆแบบนี้ Work ใช้แล้ว อย่างเงี้ยห่วยผมบอกไว้เลย อย่างเงี้ยห่วย ไม่เจ๋งจริง อย่างนี้ผมก็ใช้มาแล้วกวนยาก็ใช้มาแล้ว ตัวนี้ work ครับเราใช้คำว่าดีมาก ดีมาก ราคาอาจจะสูงไอ้พวกเนี้ยสองร้อยร้อยกว่าบาท ผมซื้อมาใช้เยอะมากมาลองดูนะครับ อย่างนี้ work แต่กำลังตกแต่กำลังพ่นตก อย่างนี้กำลังพ่นไม่ตกครับ สนใจก็สั่งซื้อได้ครับกับเรานะครับ pre-order สนใจสนใจก็ไลน์มาได้ครับสนใจก็ไลน์มาได้นะครับแบบนี้ผมบอกได้เลยครับอันนี้คือเราใช้จริงๆยี่ห้อ ASABA Made in Japan เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้ถ้าคุณมีปัญหาแบบเราอยู่ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการแบบนี้ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการผสมยาอยู่ คุณจัดได้เลยคุณจัดได้เลย หาซื้อยากจริงๆตัวนี้ผมหามานานมากนะกว่าจะกว่าจะหา solution ที่ลงตัว ถ้าเราเป็นชาวสวนทุเรียนสวนเกษตรเรารู้อยู่แล้วว่าเวลากวนยาเนี่ยมันยาก มันใช้เวลา ตัวนี้ทำให้คุณทำงานได้รวดเร็ว หนึ่งพัน บาทที่ผมบวกนิดเดียวเนี่ยจากราคาปกติแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราซื้อยาพ่นทุเรียนไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยเราใช้เป็นปีๆนะใช้กันนาน สินค้ากับความสามารถคุ้มค่าครับ ASABA Made in Japan ตัวนี้ครับผมแล้วพบกันครับสวัสดีครับ